วันละ 1 นาทีกับ Blockchain 101 การเข้ารหัสแบบอสมมาตรคืออะไร การเข้ารหัสแบบอสมมาตรคือการใช้คู่ของกุญแจในการเข้าและถอดรหัส มันต่างจากการเข้ารหัสแบบสมมาตร การเข้ารหัสแบบอสมมาตรนั้นต้องใช้ Public Key และ Private Key คู่กุญแจนี้ประกอบด้วย Public Key และ Private Key ข้อความจะถูกเข้ารหัสด้วย Public Key และสามารถถอดรหัสด้วย Private Key เท่านั้น การเข้ารหัสแบบอสมมาตรนั้นมีความปลอดภัยกว่าการเข้ารหัสแบบสมมาตร ในการเข้ารหัสแบบสมมาตร ทั้งสองฝั่งจะใช้กุญแจลับดอกเดียวกัน ถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มีช่องโหว่ข้อมูลก็อาจหลุดรั่ว การเข้ารหัสแบบอสมมาตรที่ใช้คู่ของกุญแจ อันหนึ่งสำหรับการเข้ารหัสและอีกอันหนึ่งสำหรับการถอดรหัส Public Key นั้นเป็นสิ่งที่ใครก็สามารถเข้าถึงได้ ในขณะที่ Private Key จะมีแต่เจ้าของเท่านั้นที่รู้ ทำให้ไม่จำเป็นต้องมีการแลกเปลี่ยน Private Key ในการทำธุรกรรม ทำให้เป็นการป้องกันการโจรกรรมข้อมูลจากแฮกเกอร์